ดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้จะมานำเสนอแชมพู3สูตร3สูตรเนี่ยมีคุณสมบัติยังไงคือเดี๋ยวคุณลูกค้าต้องศึกษาดูว่าคุณลูกค้าเหมาะสำหรับประเภทไหนแล้วคุณลูกค้าก็สั่งซื้อ ตามโจทย์ที่เราเป็นอยู่นะคะก็จะมี3สูตรเดี๋ยวเราจะมาบอกคุณสมบัติแต่ละตัวให้นะคะโอเคค่ะ ค่ะสูตรนี้นะคะคุณลูกค้าคือผมมันนะสังเกตได้ยังไงสระเช้าบ่ายๆเปียกหรือเกาแล้วเหมือนมีน้ำมันติดอยู่ที่มือ ที่สำคัญคือมันเหนอะหนะแล้วก็เหมือนผมเปียกก็คือเขาเรียกว่าคนผมมัน ด้วยสูตรสมุนไพรของเราตัวนี้นะคะจะเปรี้ยว ส่วน ตั้งต้นเลยในสูตรสมุนไพรตัวเนี้ยเราใส่บอระเพ็ดลงไปและอื่นๆอีกนะคะคุณลูกค้าเพื่อทำลายน้ำมันบนศีรษะเวลาเราสระเนี่ยสระครั้งแรกล้างทิ้งครั้งที่2หมักไว้อาบน้ำท่าแปรงฟันเสร็จเวลาให้สัก5นาทีให้น้ำยาเราซึมรูขุมขนไปตัวเนี้ยจะไปไล่น้ำมันออกแล้วคุณจะรู้สึกเบาศีรษะเมื่อเราไล่น้ำมันออกได้โอกาสที่ผมเราจะขึ้นก็มีเยอะแต่เขาจะช่วยกระชับรูขุมขนเพราะคนที่น้ำมันเยอะมากๆ เขาจะไม่กระชับรูขุมขนเลยรูขุมขนจะฟางก็เป็นสาเหตุของผมร่วงนะคะอันนี้สำหรับมันมากนะคะคุณลูกค้าเราก็สังเกตดูว่าอาการของเราเป็นอย่างที่เราได้บอกเบื้องต้นหรือเปล่าเราก็จะได้เลือกแชมพูใช้ได้ถูกต้องนี่นะคะ ส่วนอันนี้ ลืมบอกไปนิดส่วนรังแคและร่วงหยุดด้วยนะคะตัวนี้ค่ะ อันนี้คือ ไม่มันมากมันน้อยๆแล้วก็ร่วงเป็นรังแคแล้วก็หงอก ตัวนี้จะมีส่วนผสมของตัวแฮนนากระเบงใบหมี่ใบกาวก็คือช่วยลักษณะของการว่าไม่ขูดสีผมที่เราย้อมแล้วก็ลดการร่วงลดรังแคทุกอย่างดีหมดเพราะเราใส่ตัวสมุนไพรยังไงก็หยุดร่วงอยู่แล้วผลิตภัณฑ์เราประมาณ2สัปดาห์นะคะ2สัปดาห์ก็10วัน10เศษๆเนี่ยขอโทษนะคะก็ประมาณนี้ คุณลูกค้าก็ให้เวลาเราหน่อยแต่วิธีการสระก็เหมือนเดิมราดน้ำให้เปียกใสนิดนึงขยี้ขยี้เสร็จเราล้างออกรอบ2ขยี้ขยี้ขยี้ถ้าคนผมยาวเนี่ยบิดม้านหมาดๆนะไม่ว่าใช้ผลิตภัณฑ์อะไรถ้าเราอยากได้คุณค่ามากๆเราก็บิดผมหมาดๆก่อน แล้วรอบ2ขยี้ขยี้ไปแล้วถ้าผมยาวติดกิ๊บไว้อาบน้ำท่าแปรงฟันเสร็จทำอะไรรีแลกซ์ของคุณเสร็จเรียบร้อยคุณก็ล้างออกเพื่อรอเวลาให้ตัวสมุนไพรเราซึมลงรากไปแล้วเขาจะดีนะคะเพราะว่าการที่เราสระผมลวกๆๆเนี่ยสมุนไพรยังไม่ได้ทำงานเลยยังลอยอยู่ใต้ผิวเขาก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะคะอันนี้สำหรับผิวผสมหรือมันเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่สำคัญรังแคกับร่วงก็จะรักษาได้ค่ะอันนี้สูตรที่2นะคะทีนี้เรามาดูสูตรที่3กันสูตรที่3เนี่ยเราสังเกตง่ายๆเลยคือผมขาดเพราะขาดน้ำหล่อเลี้ยงแล้วก็ผมแห้งแล้วเป็นรังแค นะคะและที่สำคัญคือร่วงด้วยตัวนี้ส่วนผสมตั้งต้นคือได้จากน้ำมันมะพร้าวผลมะพร้าวเนี่ยก็จะมีวิตามินอ e สูงนะคะ คนที่เป็นรังแคเกิดจากเชื้อรากัดหนังศีรษะเขากินน้ำหล่อเลี้ยงหนังศีรษะก็จะร่อนออกพอร่อนออกเราก็จะเป็นสะเก็ดขีดสีขาวนะคะคุณลูกค้าตัวนี้เวลาสระครั้งแรก ก็ล้างออกครั้งที่2คุณหมักไว้ประมาณสัก5นาทีอะค่ะ ก่อนที่คุณจะหมักอะคุณบิดน้ำออกจากผมหมาดๆก่อนแล้วคุณขยุ่มขยุ่มแล้วคุณทิ้งไว้แล้วคุณก็ติดกิ๊บอาบน้ำอาบท่ารีแลกซ์เสร็จ แล้วคุณก็ล้างออกนะคะคุณลูกค้าเราต้องเข้าใจก่อนว่าหนังศีรษะเราอยู่ในเคสไหนแล้วเราก็เลือกใช้ให้ถูกจุดกับของเราแล้วมันก็แก้ปัญหาได้นะคะคุณลูกค้าก็จะมีมันมากเนี่ยค่ะเดี๋ยวก็จะหยิบนะคะพอดีขวดใหญ่เนี่ยค่ะ มันมากอยู่ตรงกลางอันนี้กลางๆแล้วก็อันนี้แห้งมากๆเลยเนี่ยอันนี้ก็จะมีทั้งหมด3สูตรนะคะคุณลูกค้าก็เป็นประมาณนี้300 ml 280 บาทนะคะขวดหนึ่งก็จัดส่งแล้วค่าจัดส่งฟรีเพราะว่าเราก็ไม่ได้คิดอะไรกับลูกค้ามากละเพราะว่าผลผลิตของเราก็เยอะขึ้นแล้วก็ วัตถุดิบก็เยอะเราก็ลดค่าใช้จ่ายให้คุณลูกค้า เกี่ยวกับการเสียค่าส่งอะไรเงี้ยก็ร้านอยู่เทสโก้โลตัสนครนายกนะคะแล้วก็ค่าส่งฟรีรับประกันได้แล้วก็ชิ้นเดียวก็จัดส่งให้คุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าก็เลือกให้เหมาะกับตามผมของเรามันมากนะคะ กลางๆน้อยๆแล้วก็ แห้งมากนะคะคุณลูกค้าก็เลือกเอาเนี่ยมันมีอยู่3สูตรเนี่ยไม่ยากหรอกแต่ว่าเราศึกษาจากอันนี้ก่อนว่าเราอยู่ในเคสไหนเพราะบางทีอ่ะ ตัวของเราเองไม่รู้ว่าลูกค้ามีสภาพผมแบบไหนลูกค้าก็ต้องศึกษารายละเอียดจากพวกนี้ก่อนแล้วก็พอสั่งมาเนี้ยมันก็ตรงจุดแล้วเราก็แก้ไขปัญหาได้นะคะก็ติดต่อสอบถามเดี๋ยวจะใส่เบอร์โทรไว้ให้นะคะคุณลูกค้าสะดวก สั่ง ขวดหนึ่งเราก็ยินดีส่งนะคะค่าส่งไม่เสียแม่ค้าใจดีนะคะคุณลูกค้าที่รักขาสวัสดีค่ะ